สวัสดีครับ คนดินแดงครับวันนี้ อยู่กับกะละมังฟ้ามหาปลัยอีกแล้ว อ่าวันนี้ไก่ครับปีกไก่นี่นะฮะ เมนูง่ายๆครับเดี๋ยวให้เด็กกินตอนเย็นง่ายจริงๆครับเพราะเครื่องปรุงเราวันนี้มีแค่สามอย่างแค่นั้นนะ อ่าโทษทีสี่อย่างครับมีแป้งด้วยอ่าแป้งไปไหนเดี๋ยวไปหาแป้งก่อนอ่าแป้งด้วยนะครับ ปีกไก่ทอดเกลือครับก็ เครื่องปรุงเรานะครับหลักๆก็มีนี่นะครับเกลือนะครับ นะ พริกไทยครับ แล้วก็นี่ฮะแป้งทอดกรอบนะครับยี่ห้ออะไรก็ได้ นะฮะส่วนในเนี่ยครับไอ้ฟ้าฟ้าเนี่ยไอ้ยอดขายอันดับหนึ่งเนี่ยแล้วแต่ความสมัครใจนะฮะถ้าไม่ใส่ก็ถือว่าสละสิทธิ์นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับอันดับแรกผมก็จะเติมน้ำเข้าไปพอให้ท่วมไก่กันนะฮะเป็นน้ำสะอาดนะครับแป๊บหนึ่ง อ่ะเติมน้ำเรียบร้อยนะครับแล้วก็เครื่องปรุงหลักเราครับนี่ครับ เกลือนะฮะเกลือแกงทั่วไปเนี่ยนะครับ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะฮะใส่เข้าไป หมดหน้าที่เกลือครับวางครับ นะฮะแล้วก็คนให้มันเกลือมันละลายในน้ำนะครับ อ่าเรียบร้อยแล้วนะฮะก็เดี๋ยวเราทิ้งไว้สิบห้านาทีนะครับเดี๋ยวมาทำกันต่อครับอ่าครับอันนี้ก็ครบสิบห้านาทีแล้วนะครับ เราก็ไปเทน้ำออกอันนี้ผมเทน้ำออกแล้วนะ ครับต่อไปเราก็เติมเครื่องปรุงที่เหลือครับ อ่าพริกไทยนะฮะ อ่าแล้วก็นี่ครับ อันนิดนึง นะครับแป้งนัว ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับอย่างที่บอกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคนให้เข้ากันกันครับเอาให้พริกไทยมันทั่วๆกับตัว ตัวปีกไก่เรานะครับ อ่ะ ทีนี้ สุดท้ายครับ ก็โรยแป้งนะครับเอาให้ทั่วเอาให้ทั่วพอนะครับ หนังไก่เราจะได้กรอบๆนะครับแล้วก็ไอตัวพริกไทยเนี่ยจะได้เกาะกับตัวไก่ด้วยนะครับ อ่าครับคนนะ เป็นไงฮะง่ายไหมฮะ อ่ะเรียบร้อยแล้วครับ นะ อ่าเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวต่อไปเราไปทอดกันครับ ไปครับ อ่าเนี่ยครับ ก็เติมน้ำมันนะครับแล้วก็ตั้งไฟนะครับไฟนี่ตั้งไว้ที่อ่าปานกลางนะครับจนถึงแรงนะฮะ ก็เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนเรามาทอดกันครับ น้ำมันเราร้อนแล้วนะครับ รออะไรครับทอดครับพี่น้องครับ ใส่ไก่ครับเนี่ย อ่า ถ้าทอดรอบเดียวไม่หมดทำเยอะสองรอบก็ได้นะฮะคืออยากจะให้เขามีพื้นที่สัมผัสน้ำมันแล้วก็ ให้ไก่ลอยตัวได้นะครับ นะเราก็ทอดไปเรื่อยตอนแรกนี้อย่าเพิ่งไปคนมันนะครับให้มันเซ็ตตัวนิดนึงก่อนอันนี้ถ้าไก่สุกแล้วนะครับเราสังเกตง่ายๆครับเดี๋ยวไก่เขาจะลอยขึ้นมาเองนะฮะ อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับเราจะได้สังเกตง่ายนะครับแต่ถ้าเกิดเราใส่ไก่แน่นๆเนี่ย มันก็จะโดนกดนะฮะเราไม่รู้ว่าชิ้นไหนสุกชิ้นไหนไม่สุกนะครับ อ่ะปล่อยทอดไปก่อนครับ อ่ะตอนนี้ไก่เราก็เริ่มลอยขึ้นมาแล้วนะครับ นอกจากไก่ลอยแล้วสังเกตน้ำมันก็ได้นะครับน้ำมันก็อ่ามันจะลดความดูเดือดลงด้วยนะครับ นะฮะต่อไปก็สังเกตสีครับแต่ไม่ต้องเข้มมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราปล่อยให้เขามาสุกด้านบนด้วยถ้าเกิดเราทอดเข้มเกินไปเนี่ยเดี๋ยวไก่เราจะดำนะครับ นะฮะ อ่านี่ครับเนี่ย เดี๋ยวสักหน่อยครับ นี่นะฮะไก่ลอยแล้วนะครับตอนนี้ อ่าเดี๋ยวตอนนี้ผมจะตักไก่ขึ้นไปพักไว้บนตะแกรงก่อนนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับผมจะทอดรอบสองนะครับเพื่อไล่น้ำมันอ่าที่มันค้างในตัวไก่ออกนะฮะแล้วมันก็จะเหลืองสวยขึ้นด้วยครับ เดี๋ยวน้ำมันเดือดแล้วนะเดี๋ยวผมจะทอดรอบสองนะครับก็เพื่อไล่น้ำมันที่ค้างออกนะ อันนี้ไม่ต้องนานครับแป๊บเดียวครับตอนนี้ อ่าเรียบร้อยครับ ตักขึ้นได้ครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับ ปีกไก่ทอดเกลือของเราครับ เมนูง่ายๆนะครับ ง่ายๆแต่อร่อยแน่นอนครับ ลองเอาไปทำดูกันนะครับ แซ่บเป็นอันขาดครับ สวัสดีครับ